ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานมอบรางวัลแห่งปีที่หลายคนรอคอยสำหรับเวทีแห่งความภาคภูมิใจ The Viral Hits Asia Softpower Awards สองพันยี่สิบห้า โดยผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบวกคอลลาเจนเกาหลีแบรนด์ We Yurie co หนึ่งในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในสาขาผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย โดยมีนักแสดงสาวและพิธีกรคนดัง คุณยายไหมมรกต หทัยวศรีวงศ์ในฐานะพรีเซนเตอร์ เป็นผู้เข้ารับรางวัล ณ โรงละครสยามแฟนตาซี เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะมารับรางวัลในฐานะของพรีเซนเตอร์แบรนด์ We Yurie co น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนจากประเทศเกาหลีนะคะ ถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลย แล้วก็ครั้งนี้ค่ะการกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยของเขา หก ปีแล้วนะคะ การกลับมาเนี่ยเพราะว่ามีการเพิ่มสารสกัดที่มากขึ้นก็คือ เอ็ม ซี ที Oil ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะได้ความเข้มข้นของสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เข้มข้นและเห็นผลมากๆเลยค่ะ เราเป็นเจ้าแรกเลยในประเทศไทย วียูรีโค่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนจากประเทศเกาหลีเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วคือแบรนด์เขาอะเป็นแบรนด์เจ้าแรกๆเลยที่นำน้ำมะพร้าวสกัดเย็นมาให้เราทานในรูปแบบของ softgel คือทานง่ายมากๆ และที่ใหม่ชอบคือสารสกัดเขาแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากธรรมชาติเลย ถ้าดูแบบ ingredient ข้างหลังอะค่ะ จริงๆก็จะมีนอกจากแบบน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็จะมีคอลลาเจนจากประเทศเกาหลี แล้วก็มีวิตามินนะคะที่เขาใส่เข้ามาใหม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมาจากธรรมชาติอะแล้วเวลาที่เรากินแล้วเราบอกต่อให้คนอื่นได้ลองทานเหมือนเราเนี่ยคือมันมันมันสามารถพูดได้โดยแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆว่าของเขามาจากธรรมชาติ แล้วเราก็ได้ลองทานแล้วจริงๆค่ะ คือจากเดิมหลายๆคนที่อยากจะลองทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ ปกติแล้วคือจะทานในรูปแบบของน้ำเนาะที่เวลาเรากินหรือว่าเคยเห็นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่คือบำรุงผมทาผิวอะไรเงี้ยเพื่อให้ชุ่มชื่นทีเนี้ยค่ะ หลายๆคนอาจจะติดปัญหาเรื่องทานยากมันข้นหนืดแล้วก็กลิ่น ทีนี้เนี่ยการบรรจุใน softgel แบบนี้ค่ะ มันทำให้เราสามารถทานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ความพิเศษคือพอเพิ่มคอลลาเจนจากประเทศเกาหลีเข้ามา ก็นอกจากที่จะช่วยในเรื่องของรูปร่างแล้วเวลาทานนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เอ็ม ซี ที Oil อ่ะจริงๆแล้วมันคือกรดไขมันสายกลางที่สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายของเราเรียกว่าร่างกายของเราสามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเลยแบบปลอดภัย แล้วก็เป็นพลังงานโดยตรงทำให้มันได้ในเรื่องของรูปร่าง เพราะฉะนั้นนะคะเดิมทีอ่ะเราอ่ะมีปัญหาในเรื่องของรูปร่าง คือเห็นแบบนี้แต่จริงๆบางคนกินเก่งมาก พอมันอ้วนมันย้วยอ่ะมันเพะอ่ะเราต้องไปพึ่งแบบสารเคมีใหม่ก็เลยรู้สึกว่าใหม่ไม่อยากได้สารเคมีเพราะทุกวันนี้เราได้มาเยอะแล้ว การที่เราได้แบบน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่มันมาจากธรรมชาติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยค่ะหมายว่ามันแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่า นอกจากจะช่วยเรื่องของรูปร่างแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เวลากินแล้วอ่ะแบบมันรู้สึกได้เลยก็คือเรื่องของผิวผมแล้วก็เล็บ อันนี้มันมีแบบทั้งงานวิจัยทั้งผลงานวิจัยทั้งหมดเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ผมอะค่ะใครที่มีปัญหาแบบพวกแบบผมขาดหลุดร่วงนะคะ หรือว่าแบบผมไม่แข็งแรง ผิวต่างๆที่แบบมันคือถ้าเราไม่อยากพึ่งเคมีอะไม่แนะนำมันจะได้ความอิ่มฟูได้ความชุ่มชื่นค่ะ แล้วเล็บที่เปราะบางแตกหักง่ายอะค่ะหมายว่าควรที่จะลองทาน คือหลายคนอะโอเคอาจจะทานอยู่แล้วเป็นแบบสูตรน้ำหมายแนะนำว่าสูตรแบบเป็นเอ่อ softgel เนี่ยคือทานง่ายมากพกพาง่ายมากอย่างปกติอันนี้คือขอแชร์สูตรของไหมนะนะคะคือตื่นเช้ามาท้องว่างอะค่ะ ก็ทานเลย สองถึงสาม เม็ด อันนี้คือช่วยในเรื่องของรูปร่างนะคะ สองถึงสาม เม็ดก่อนอาหารหลังตื่นนอนประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทานอาหารได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะแบบโอเคดูในเรื่องของแบบข้อเข่าต่างๆ เพราะจริงๆคือมันแบบครอบจักรวาลมาก มันจะช่วยในเรื่องของคอลลาเจนต่างๆด้วย อันนี้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดู ingredient ได้เรามีอย.ยืนยันเรียบร้อยเลยนะคะ พอดูแลเรื่องของกระดูกเนี้ยค่ะ ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ หรืออาจจะอยาก boost ผิวมากขึ้นก็คือเช้าสองนะคะ เป็นก่อนเอ่อตอนเช้าหลังตื่นนอนตอนท้องว่าง สอง เม็ด แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก่อนนอนอีก สอง เม็ด ถ้าถามว่าปลอดภัยขนาดไหน คุณแม่หลังคลอดที่ให้นมบุตรอะค่ะ จริงๆสามารถที่จะทานได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเลือกทานเข้าไปในขณะที่เราให้น้ำนมลูกอะมันต้องปลอดภัยจริงๆ คือ วียูรีโค่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนนะคะของเขาแบบปลอดภัยมากๆ จากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่ามีคอลลาเจนจากประเทศเกาหลี add เข้ามาอีกนะคะ แล้วก็วิตามินอีกเยอะแยะมากมายเลย คือใครที่ทานอยู่ที่บ้าน ก็อยากให้เปิดใจลองทานดู แล้วก็การันตียอดขายกว่าแบบ สี่ ล้านกระปุกแล้ว ตลอดระยะเวลา หก ปี และมีรีวิวแบบเยอะมากเลยค่ะ จากผู้ใช้จริงที่ใช้คนเดียวไม่พอเขายังให้คนที่บ้านใช้ แล้วก็ให้เด็กๆอ่ะสามารถที่จะทานได้ด้วยนะคะ อันนี้คือปลอดภัยได้เลย เพราะว่าคุณแม่หลังคลอดที่ให้นมคือทานได้ นั่นแปลว่าแบบเราทุกคนคือทานได้ ดู ingredient ได้นะคะ อันนี้สำคัญมาก ของแท้แนะนำว่าต้องเป็น softgel สีขาวนะคะ แบบของ วียูรีโค่ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจน จากประเทศเกาหลีเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ถ้าเกิดใครสนใจอ่ะมันจะมีเพจหลักของบริษัทเลยแนะนำนะคะ ให้กดเพจหลักของบริษัทติดตามให้ดีแล้วก็ระวังของปลอมนะคะ